สวัสดีทุกคน กับคุณ GURU Markets มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ในรายละเอียดเพิ่มเติม คุณสามารถหยุดชั่วคราวได้หากจำเป็น คุณสามารถดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวของบริษัทที่กำลังศึกษาได้อย่างละเอียดมากขึ้น ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดสำคัญของบริษัทกับคุณ Genie Energy Ltd ที่คือ GNE บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ 14 สิงหาคม 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Genie Energy Ltd อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Holding มี 55 องค์กรเข้าร่วมในการวิเคราะห์ ดูตารางการสั่งซื้อได้ที่ท้ายวิดีโอ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทเป็นดังนี้ 4.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 1.9 คะแนน หากมองโดยรวมแล้วก็คือภายในตลาดโดยรวม เรามาดูกันว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ 1.7 คะแนน ด้วยคะแนน 4.5 สำหรับ Genie Energy Ltd โดยการเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Genie Energy Ltd และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนหุ้น Genie Energy Ltd แสดงให้เห็นถึงความเคลื่อนไหว 0.2% เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 18.2% มูลค่าตลาดของบริษัท Genie Energy Ltd มูลค่า 0.43 พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 2,035 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ 0.18 พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตามมูลค่าหลักทรัพย์ หมวดย่อยอยู่ที่ 829 พันล้านดอลลาร์ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าทางบัญชีแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Genie Energy Ltd ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดคือ 0.021% อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ 0.022% การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและมูลค่าตามงบดุลของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D1 คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีจำนวน 0.009 พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีคือ 5% ของทุน ผลระดับหนี้สินของบริษัทดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 52 ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 19.3 การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ต่ออัตราส่วนกำไรของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 8 ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรล่วงหน้าสำหรับ 12 เดือนข้างหน้ามีการประมาณการเบื้องต้นไว้ที่ 53 ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อยอดขายของบริษัทอยู่ที่ 0.9 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 2.9 การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 460 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ 840 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นการชั่วคราว การประเมินตัวชี้วัดการคาดการยอดขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ 1.8% โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 14.8% ในหมวดหมู่ย่อย การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเมื่อเทียบกับตัวบ่งชี้ประเภทย่อย ผ่าน 0 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ 0.016% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดร้อยละ 31 จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทคือ 2,841,000 ดอลลาร์ และในหมวดย่อยมี 2,133,000 ดอลลาร์ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 54,600 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 110.7 พันเหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน ยอดขายต่อพนักงานของบริษัทอยู่ที่ 3,500,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย 746,000 ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ 5.5% ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 0.7% ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ 23% สำหรับบริษัท Genie Energy Ltd ในขณะที่ระดับ RSI 14 ของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 58% ราคาหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 16.08 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายโดยฉันทามติสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 17.99 ดอลลาร์ มาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าครับ ใครๆก็ใช้ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดครับ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะทั้งหมด ในฤดูกาลปัจจุบันโดยระบบอ้างอิง GURU Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลจากการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ Genie Energy Ltd ระบบสารสนเทศและอ้างอิงเพื่อการประเมินราคาหุ้น GURU Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายซื้อที่ราคา 16.09 ดอลลาร์ต่อหุ้น คำสั่งเปิดเนื่องจากบริษัทมีมูลค่าและการเปลี่ยนแปลงราคาค่อนข้างสูง องค์กรได้รับการประเมินโดยใช้แบบจำลองการประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 18.6 จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ 13.58 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติตามผลของเซสชั่นวันที่ 13 กันยายน 2568 หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันนี้ เครื่องหมายการค้า STAA จะเป็นธุรกรรมการขายแบบมีค่าตอบแทน วิดีโอเกี่ยวกับธุรกรรมยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ เมื่อปิดคำสั่งซื้อหนึ่งรายการ ฐานหรือสมดุล ออเดอร์อื่นจะกำหนดราคาสุดท้าย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU Markets